ห่าก้อมพญาผีที่น่ากลัวยิ่งกว่าปอบ ปอบเนี่ยมันก็คือผีที่เข้าไปสิงร่างคน คอยกินพวกของดิบ แม้แต่แบบไปกินร่างของคนที่โดนสิง ซึ่งวิธีกำจัดปอบอย่างทางบ้านของเราเองเนี่ยก็จะเป็นการเรียกพระหรือไม่ก็คนที่เชี่ยวชาญในด้านนี้โดยตรง เช่นหมอผี ซึ่งเป็นหมอผีธรรมดาทั่วไปก็ได้นะ และปอบเนี่ยถือว่าเป็นระดับล่างมากๆในตระกูลผี เพราะว่ามันแทบจะไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์อะไรมากมายเลย แต่สำหรับห่าก้อมไม่ใช่แบบนั้น เพราะห่าก้อมคือพญาผีก่อนจะตุยเนี่ยก็มีอิทธิฤทธิ์ในเรื่องของไสยศาสตร์แล้วก็มนต์ดำ บางตำราก็บอกว่าห่าก้อมคือคนที่เล่นของในระดับชั้นครูนะทุกคน จะต้องมีวิชาอาคมที่แกร่งกล้ามากๆ แต่ดันเกิดการผิดครู หรือในภาษาอีสานเราจะเรียกกันว่าคลำ คลำเนี่ยหมายถึงการที่ทำในสิ่งที่ไม่ควรจะทำ แล้วห่าก้อมเนี่ยเขาว่ากันว่ามันสามารถเป็นอสุรกายตัวไหนก็ได้ จะค่อยๆไต่ลำดับขึ้นไป ช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะเป็นปอบก่อน แล้วก็สามารถกลายร่างเป็นวัว เป็นควาย หรือแม้กระทั่งกลายร่างเป็นคนได้ และบางตำราก็บอกว่าห่าก้อมเนี่ยยังสามารถควบคุมผีตัวอื่นได้อีกด้วย และที่สำคัญยังสามารถควบคุมคนให้มีความคิดนึกหรือว่าเห็นในแบบที่มันต้องการได้ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะปราบห่าก้อมต้องทำยังไง ห่าก้อมเนี่ยถือเป็นผีที่ปราบยากมากๆ ไม่สามารถใช้หมอผีในระดับชั้นธรรมดาทั่วไปได้ ต้องเป็นระดับปรมาจารย์เท่านั้น ร่วมกับการเผาร่าง หรือไม่งั้นก็ต้องเป็นการถอนของถึงจะทำให้พิธีกรรมเนี่ยสำเร็จ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าใครคือปอบใครคือห่าก้อมบ้าง เรียกได้ว่าดูค่อนข้างยาก เพราะว่ามันไม่ได้มีหลักฐานในทางแบบวิทยาศาสตร์เนาะว่าคนนี้เนี่ยเป็นปอบจริงๆ คนนี้เป็นห่าก้อมจริงๆ แต่ประเด็นคือเรื่องนี้มันน่าเศร้ามาก เคยมีคนโดนขับไล่ออกจากหมู่บ้าน เพราะโดนกล่าวหาว่าเป็นปอบ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยไม่มีใครมีหลักฐานเลยว่าคนนี้เป็นปอบจริงๆ ถ้าคนในหมู่บ้านลงความเห็นว่าคนนี้คือปอบ เขาจะต้องออกจากหมู่บ้านทันที เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากรู้จักห่าก้อมหรือว่าปอบให้เยอะมากขึ้นนะคะ ว่ามันจะมีจุดจบลงยังไง ทุกคนไปดูได้กับภาพยนตร์เรื่องห่าก้อม เข้าแล้วทุกโรงภาพยนตร์นะคะ